เด็กๆอยู่ในห้องนะคะ ดีมาก ดีมาก พี่แทนคุณพามาวิ่ง น้องค่อยระวังของแตก เขาโดดตู้เหรอ
ใช่เขาเดินขึ้นไปในตู้
มาดูสิ
ไปอยู่บนเบาะด้วย
สนุกเหรอ เด็กๆสนุกเหรอ เดี๋ยวดูที่คุณแม่เหรอ คุณแม่เล่นกับลูกๆเนี่ยเออ
เอามานี่เลยเจ๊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 
อืม
ไม่ปีนขึ้นไปนะไม่ปีนขึ้นไปนะเข้าใจไหมไม่ปีนนะอ๋ออ๋อ
อืม อืม
เอาไป ให้ครบให้ครบให้ครบ เอาไว้ให้ครบนะ
อืม
ไปวิ่งเล่นแถวตู้ไป ไปวิ่งเล่นไป ชอบวิ่งเข้ามาในนี้กันเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขา อย่าไปทำตุ๊กแกนะไม่เอานะ กลัวเขาจะไปจับตุ๊กแก น้องเอานั้นชิดเลย กันเขานี่เล่นกันนะ มีเข้าไปในนี้ไหมไม่มีใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยมาอยากให้น้องแปะเทปดีๆอ่า ไม่อยากให้ตุ๊กแกเข้าไปอ่า ต้องเอาเทปนั้นมาแปะ หนุกหนุกหนุกเงี้ยให้เขาได้วิ่งอย่างเงี้ยป้าก็บอกว่าให้มาปล่อยในนี้แหละ ให้เขาวิ่งบ้าง จะไปออก
เราควรเอาตู้นี้ออกไปไหมไม่ควรเนาะ
ออกทำไม ไม่อย่างนี้แหละ ปล่อยเขาเขาจะโดดเล่น ใช่
คุณยายชอบจิ๊ก